สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมานำเสนออุปกรณ์นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า Mobile POS Terminal นะครับ หรือเป็นระบบคิดเงินแบบ mobile นะครับ สามารถถือไปชำระสินค้าหรือว่าคิดเงินได้เลยนะครับ แทนที่เราจะใช้เครื่อง POS แบบตั้งโต๊ะก็ย่อส่วนมาตรงเป็นเครื่องเล็กแบบนี้นะครับ สามารถใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Android นะครับเวอร์ชัน6.0 นะครับ Android เวอร์ชัน6.0 สามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้จาก Play Store ด้วยนะครับ ท่านใดที่จะมีแอปอื่น ๆ ที่ต้องการใช้งานเราสามารถโหลดจาก Play Store ได้เลย เพียงแค่เราสมัครอีเมล Gmail อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานตัวแอปพลิเคชันจาก Play Store ได้ เช่น Line Facebook YouTube นะครับ เรารองรับการโหลดแอปพลิเคชันพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ มาดูสเปคเครื่องนะครับ ตัวนี้สเปคเครื่องนะครับ จะเป็น CPU ความเร็ว 1.3 GHz นะครับ RAM Memory มันอยู่ที่1 GB นะครับ หน่วยความจำหน่วยเก็บข้อมูลมันอยู่ที่8 GB นะครับ หน้าจอขนาด 5.5 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ แบบนี้เลย ความเร็วโอเคเลยนะครับ ความเร็วติดมือ แล้วก็จะมีหน้าจอทัชเนี่ยเป็นแบบ IPS ด้วยนะครับ กล้องด้านหลังนะครับ จะมีกล้องที่ความคมชัดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ เอาไว้สำหรับถ่ายรูปสินค้านะครับ แล้วก็อัพเข้าไปในตัวเครื่องได้เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ย เรายังมี การใส่ซิม ฟังก์ชันการใส่ซิมเพื่อใช้งาน 3G อินเทอร์เน็ตนะครับได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับอุปกรณ์ที่ท่านถืออยู่นะครับ จะมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับได้นะครับ แล้วก็จะมีการเชื่อมต่อบลูทูธกับอุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆนะครับ เช่นลิ้นชักเก็บเงิน เช่นเครื่องอ่านบาร์โค้ดอย่างนี้รองรับทันทีเลยนะครับ ตัวเครื่องนี้ ที่ว่าเราเรียกว่าเป็น Android All in One เนี่ยเพราะว่ามันมีเครื่องพิมพ์ใบเสร็จแบบนี้อยู่ด้วยนะครับ ใบเสร็จที่รองรับเนี่ยจะขนาดหน้ากว้างของใบเสร็จอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ไม่มีคัตเตอร์ครับต้องฉีกออกนะครับ จะมีเขี้ยวสามารถฉีกออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ เวลาใส่กระดาษเราก็แค่ใส่กระดาษเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา นะครับ มันก็จะสามารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ตัวเครื่องนี้เนี่ย เมื่อลูกค้าสั่งซื้อนะครับไปเราจะมีโปรแกรมสำหรับแอปพลิเคชันขายหน้าร้านให้ลงไปในเครื่องเสร็จสรรพพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้จะมีตัวนี้ครับเป็นแอปพลิเคชัน POS นะครับ Loyverse POS นะครับสำหรับใช้งานคู่กับเครื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นระบบคลาวด์นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ ที่เราลงไปกับเครื่องนี้แล้วนะครับ เมื่อเราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเนี่ย มันก็จะถามรหัสของสมาชิกแต่ละคนนะครับ เป็นแคชเชียร์จะมีเลขสมาชิกต่างกันนะครับ แล้วก็รหัสใครรหัสมัน สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าที่เรา add ไว้แล้วนะครับ ของแต่ละร้าน ตัวนี้จะเป็นหมวดหมู่ของสินค้านะครับ เรา add หมวดหมู่ของสินค้าไว้แล้วว่ามีหมวดหมู่อะไรบ้างครับ เช่นเราเลือกหมวดหมู่ขนมมันก็จะ list ขึ้นมาแต่ขนมให้เรากดเลือกได้นะครับ แต่ว่าท่านใดที่มีสินค้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่อยากจะมานั่งเลื่อนทีละอันนะครับ ไม่อยากจะมานั่งหาเพราะสินค้าเยอะ เราสามารถใช้อุปกรณ์ต่อพ่วง ตัวนี้เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบบลูทูธไร้สายนะครับ ใช้สัญญาณบลูทูธเชื่อมต่อใช้งานคู่กันแล้วก็ยิงบาร์โค้ดนะครับ สินค้าก็จะขึ้นไปที่หน้าจอได้เลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเลือกสินค้าที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาดูตรงนี้นะครับว่าสินค้าเนี่ยเราเลือกมามีอะไรบ้างนะครับ สามารถบันทึกบิลโฮบิลได้นะครับ หรือว่าชำระเงินได้ ถ้าเลือกผิดสามารถปาดไปลบได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเปลี่ยนจำนวนสามารถกดเข้าไป edit จำนวนตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่าเราใช้กี่ชิ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราคิดเงินกดชำระเงินนะครับชำระเงินประเภทการชำระเงินสามารถ add เพิ่มเติมได้นะครับ จาก back office นะครับ เช่นเราชำระเงินเป็นเงินสดจำนวน 100 บาทนะครับ ให้เรากดเลขได้เลยนะครับ ชำระเงิน ตรงนี้จะบอกเงินทอนแล้วก็บอกว่าพิมพ์ใบเสร็จแบบพิมพ์เลยตรงนี้หน้าเครื่องหรือจะส่งเข้าอีเมลลูกค้าก็ได้นะครับ อันนี้เลือกเป็นพิมพ์เลย เครื่องพิมพ์ใบเสร็จของเราก็จะพิมพ์ใบเสร็จอย่างย่อออกมานะครับ ตรงนี้จะมีรายละเอียดสินค้าขึ้นมาครับ จะมีหัวบิล header ก็จะบอกชื่อร้านเราสามารถปรับแต่งตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดสินค้าจำนวนชิ้นนะครับ เป็นราคารวมเป็น VAT นะครับ รองรับการคิด VAT ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ แบบรวมราคาสินค้าแล้วหรือ include VAT แล้วก็แยกจากราคาสินค้าต่างหากรองรับทั้งสองแบบนะครับ ให้เป็นเงินสดมาทอนเท่าไหร่มีชื่อผู้รับสินค้าตรงนี้ แล้วก็จะมีวันที่เวลาบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ครบถ้วนสำหรับใบเสร็จรับเงิน สามารถพิมพ์ซ้ำได้ยกเลิกใบเสร็จสินค้าได้นะครับ ตัวโปรแกรมขายเนี่ยเราไม่ได้จำกัดสินค้านะครับว่าจะมีสินค้าจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็ลอง test กันดูได้ นอกจากแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่ใช้งานร่วมกับระบบนี้ได้อีกคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอปสำหรับไว้ดูยอดขายสินค้าแบบออนไลน์ทันทีนะครับ เมื่อเครื่องที่ท่านซื้อไปเนี่ยต่อ ฟังก์ชัน 3G นะครับจากตัวซิมการ์ดหรือต่อ Wi-Fi ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ทุกครั้งที่ท่านพิมพ์บิลขายออกมาแบบนี้นะครับ ระบบจะส่งข้อมูลทั้งหมดมาที่แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เป็น dashboard สำหรับดูยอดขายนะครับ ก็จะบอกเป็นยอดขายเป็นไงบ้างครับ เป็นรายวัน รายอาทิตย์ รายเดือน รายปี หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราเลือกนะครับ ก็จะเลือกขึ้นมาดูเฉพาะสินค้าว่าเราขายไปแล้วกี่บิล ขายไปจำนวนเท่าไหร่บ้าง ค่าเฉลี่ยในการขายเป็นยังไงบ้าง มีกราฟบอกสวยงามนะครับ แล้วก็จะมี item ว่าเราขายกี่ชิ้นอะไรยังไงไปบ้าง ตรงนี้ครบเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ก็จะมีอีกนะครับ ตรงนี้ท่านสามารถลงเพิ่มเติมในอุปกรณ์ของท่านก็ได้นะครับ เช่นท่านมีอุปกรณ์ที่เป็น iPhone อยู่แล้ว สามารถนำ iPhone เนี้ยมาลงแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วก็เชื่อมต่อกันเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่ตัวนี้ปิดการขายจะมี แอปพลิเคชันตัวนี้แหละที่ดึงข้อมูลขึ้นมาให้ท่านดูได้ฟรีๆเลยนะครับ ใช้งานคู่กันได้นะครับ นอกจาก แอปตัวดูยอดขายตัวนี้แล้วเนี่ย เรายังทำเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับลูกค้านะครับ หรือลูกค้าสัมพันธ์นั่นเอง ตัวนี้ ร้านไหนมีระบบสมาชิกนะครับ เช่น อันนี้เป็นมือถือของสมาชิกนะครับ เป็นลูกค้าที่มาซื้อสินค้าในร้านนะครับ ก็จะมีบอกว่าเรามาซื้อที่ร้านอะไรบ้างของตัวนี้นะครับ เป็นชื่อร้านชื่อสาขานะครับ จะมี My QR Code ตัวนี้จะไว้บอก เวลาเรามาซื้อสินค้าเราก็แสดง QR Code ตัวนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่าง demo ให้ดูนะครับ เวลาเรามา ที่ร้านนะครับ เราสามารถแสดง QR code ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะลิงก์กันทันทีนะครับ เช่นเราสั่งอาหารนะครับ สั่งสินค้าแล้วนะครับ กดเครื่องหมายลูกค้าตรงนี้นะครับ เราสามารถค้นหาลูกค้าได้นะครับ ตรงนี้ นำเครื่องที่มีกล้องนะครับ อยู่แล้วมาสแกน QR code ตรงนี้นะครับ ของลูกค้าก็จะขึ้นมาเป็นรายละเอียดของลูกค้าเลยนะครับ ว่ามียอดคงเหลือเท่าไหร่บ้างมีเป็นใครชื่ออะไรบ้างนี่เราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ มากี่ครั้งแล้วมาล่าสุดเมื่อไหร่ตรงนี้สามารถแสดงได้ทันทีเลยเป็นแบบออนไลน์นะครับ สามารถเก็บฐานข้อมูลลูกค้าได้นะครับ สามารถเก็บเป็นแต้มก็ได้นะครับว่าลูกค้าเนี่ยใช้ไปกี่แต้มแล้วนำแต้มมานำเป็นส่วนลดของร้านค้าก็ได้นะครับ กดชำระเงินเป็นเงินสดนะครับ กดชำระเงินได้เลยนะครับ กดเพิ่ม การขายได้ก็จะพิมพ์ใบเสร็จออกมา หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเวลาที่เรา ขายเสร็จแล้วก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะมีฟังก์ชันว่าเราอ่ะซื้อขายสินค้าอะไรไปกับร้านนี้เราบ้างนะครับ ก็จะบอกเลยทันที อันนี้อยู่ฝั่งลูกค้านะครับ ก็จะบอกสินค้าที่เราซื้อไปเมื่อกี้เลยนะครับ ว่าเราซื้ออะไรไปบ้างนะครับ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่บ้าง แล้วก็จะมีมาบอกอีกนะครับ เช่นมี My Profile ตัวนี้บอกชื่อที่อยู่ บอกวันเดือนปีเกิดสามารถนำมาใช้ข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกนะครับ แล้วก็จะบอก อันนี้คือ QR code เมื่อกี้นะครับ ที่เราดูกันไป จะบอก จำนวน point คงเหลือนะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยมี point คงเหลือเท่าไหร่ เราสามารถเซตใน back office ได้ว่าจำนวน point 10 point แลกเป็นส่วนลด 1 บาทอย่างเงี้ยสามารถเซตได้ที่ back office นะครับ แล้วก็เช่นอันนี้จะมีบอกว่าเนี่ย 10% off purchase amount จะเป็นส่วนลดได้ มีรายละเอียดการติดต่อของร้านได้นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย เวลาท่านซื้อไปนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้จะมีอุปกรณ์อะไรในกล่องบ้างครับ จะมีนี่ครับ ตัว charger นะครับ เป็นตัวเสียบปลั๊กชาร์จนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวสาย USB ของเราเสียบกับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้สนใจ ท่านใดนะครับ สนใจอุปกรณ์ขายแบบนี้เลยครับ แบบเป็น Mobile POS Terminal ครับ ติดต่อเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่บริษัท ESS SYNTECH นะครับ เบอร์โทร 02 530 1613 นะครับ หรือจะเข้ามาดูที่เว็บไซต์หรือ YouTube ทางเราก็โอเคนะครับ ส่งข้อความมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ